นี่ หมึกไซส์ ไซส์นี้ครับ
ปูใช้คุณปู
ไซส์คุณปู่ครับ นี่ ฮะ หมึกไซส์นี้ครับ
ไอ้คุณปูหนีเที่ยว
ไซโก้ครับเอ็น ไซส์นี้ครับอ่า นี่ไซส์นางไซโก้ นี่ ไซส์นางไซโก้ครับ นี่ มีด้วยนะ
มีมีตามเล็กนะเล็กอะ เล็กตัวนึง เออเล็ก
มีตัวน้อยด้วย
ใช้สุดเด็กออนตามมา
นี่ฮะ ยาวฝ่ามือเลย เรียงมาเลยครับ